รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับลูกแก้วและแพรว Society ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตเรื่องราวของเหล่าไฮโซเซเลบริตี้ชั้นนำของเมืองไทยนะคะ และวันนี้นะคะถ้าจะให้พูดถึงเรื่องราวของคุณหมอที่เป็นไฮโซค่ะ และชื่นชอบ Hermès ด้วย จนไปออกรายการมากมายหลายรายการเลยนะคะ ก็คงจะหนีไม่พ้นคุณหมอคนสวยคนนี้ค่ะ คุณหมอของขวัญนั่นเอง หลายคนอาจจะคิดว่าเธอหายหน้าหายตาไปพักใหญ่นะคะ หลังจากที่แต่งงานแล้วก็เพิ่งจะมีลูกน้อยสุดน่ารักไปค่ะ วันนี้แพรว Society พิเศษสุดๆเลยนะคะ เราจะมาอัปเดตเรื่องราวชีวิตของคุณหมอกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
เคยเห็นหน้าค่าตาตามงานสังคมอยู่บ่อยๆ จู่ๆ เธอก็หายหน้าหายตาไปงดออกงานสังคม หลายๆ คนคงคิดถึงค่ะ วันนี้ก็เลยต้องบุกมาเม้าท์มอยกับคุณหมอเคส สุดเปรี้ยวแซ่บกันถึงที่สักหน่อยค่ะ ว่าคุณหมอหายไปไหนไปทำอะไรมาคะ
หายไปท้อง หายไปคลอด หายไปมีลูก หายไปออกลูกมาค่ะ ก็คือหายไป เฉพาะท้อง 9 เดือนใช่ไหมเราเริ่มหายจากวงสังคมไปตอน 4-5 เดือน เพราะว่าช่วงนั้นเพลียมาก แล้วก็น้ำหนักขึ้นค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบแอบมีแพ้ๆเหนื่อยๆเพลียๆก็เลยงดรับงาน งดออกงานไปเลย ตอนท้องเนี่ยก็น้ำหนักขึ้นมา 18 กิโล ก็เลยกลับไปบ่มตัวเองก่อนอะไรเงี้ยค่ะ ก็รวมไปหายไปเกือบปี รวมปีนะคะ
แม้สงสัยที่งดออกงานเพราะว่ากลัวไม่สวยนี่เองใช่ไหมคะ ว่าแต่น้ำหนักของคุณหมอเคสเนี่ยขึ้นโหดไปไหมคะ ขึ้นที 18 กิโลกันเลยนะคะเนี่ย
อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือแอลกอฮอล์ค่อนข้างสูงไง ดังนั้นเนี่ยก็เลยแบบพอท้องปุ๊บเนี่ยมันก็เลยแบบบวมน้ำค่อนข้างเยอะ ตอนนี้เหลืออีก 3 โลค่ะ คือคลอดน้อง 2 เดือน ลงไป 15 กิโล
เรียกว่าไม่เบาเลยทีเดียวค่ะพอคลอดลูกปุ๊บก็รีบรักษาความสวยเช้งทันที แถมแค่ 2 เดือนลดไปถึง 15 กิโลเลยด้วย ว่าแต่จะมาเป็นคุณแม่มือใหม่ อยากจะรู้เลยค่ะว่าวินาทีที่คลอดลูกนั้นเป็นยังไงคะ
คุณหมอสูเนี่ยก็มา offer บอกว่าจะตัดสายสะดือไหมเห็นเป็นครอบครัวหมอค่ะ คุณสามีบอก no ค่ะ เกิดแบบมือมันสั่นตึ้งกรรไกรร่วงขึ้นมาทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือคุณสามีก็บอกว่าคือขอดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอะไรแบบเนี้ย คือลูกออกมาเนี่ยเขาไม่วางยาสลบเขาบล็อกหลังใช่ไหมคะ แต่บล็อกหลังเนี่ยคือด้วยความที่คุณหมอสูของหมอเนี่ยอยากให้แผลผ่าตัดเล็กมากๆ แล้วเขาก็เลยแบบกรีดซะเล็กเลย แล้วคือ ลูกดิฉันก็ดันตัวยาวออกมาแบบออกไม่ออกออกไม่ออกเขาก็ต้องอัดต้องดันต้องรั้นต้องดันจนแบบอีแม่เหนื่อย
ก็เป็นความรู้สึกของคนเป็นแม่นะคะ ตื่นเต้นเป็นเรื่องธรรมดา ทางเราก็ขอแสดงความยินดีกับคุณหมอเคสด้วยค่ะ ว่าแต่เพิ่งเป็นคุณแม่มือใหม่เห่อลูกกันไหมคะ แล้วน้องชื่ออะไรคะเนี่ย
เราอยากให้ลูกเราเนี่ยชื่อเป็นภาษาอังกฤษ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยตั้งชื่อภาษาอังกฤษเลยชื่อน้องคาร์เดนซึ่ง มันก็เป็นตัว K เหมือนกันคาร์เดนก็แปลเป็นภาษาไทยว่าคล้ายๆกับว่ามุ่งไปข้างหน้าอะไรประมาณนี้ค่ะ
น้องคลายเดนแค่ชื่อก็ดูอินเตอร์แล้วนะคะ แถมยังความหมายดีอีกต่างหาก หมายถึงการก้าวไปข้างหน้า แต่แอบสงสัยไม่ได้ค่ะ มีลูกชายแล้ว ลูกสาวอย่างแอร์เมสทั้งหลายนี่แหละคะจะดูแลยังไงกันล่ะทีนี้ เพราะว่าแต่ละใบก็ราคาใช่เล่น อย่างเช่นที่หยิบมาโชว์ในวันนี้ก็7หลัก up ทั้งนั้นค่ะ
ตะเข้ตะโขงทั้งหลายก็ได้ระเหตุกันไปรวมตัวเบียดเบียดยัดเยียดเบียดสันกันอยู่ในตู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ มันเป็นฮอร์โมนหรือเปล่าไม่แน่ใจที่แบบได้ลูกชาย คืออารมณ์อยากได้อยากอะไรเงี้ยมันก็ลดลงแบบเห็นได้ชัดเลยนะคะ ไอ้ที่ว่าแบบลดลงอย่างเห็นได้ชัดก็ซื้อเดือนละ 4-5 ใบ <laughs> คือเรามองมันเป็นการลงทุนมากกว่าเอาเข้าจริงนะคะ อย่างแบบใบนี้ใบบางใบอย่างเงี้ยหมอซื้อมาแบบหมอเห็นมันตั้งแต่ราคา1 ล้านอย่างเงี้ย หมอตัดใจซื้อมันที่ราคา2 ล้าน ปัจจุบันราคา3 ล้านแล้ว มันก็คือเป็น passion บวกการลงทุนด้วยส่วนหนึ่งประมาณนั้น
แหมถ้าคุณหมอเบื่อๆหรือไม่มีที่เก็บก็บริจาคมาให้ทางรายการเราบ้างก็ได้นะคะ ได้ข่าวว่ามีตั้ง 300 กว่าใบ ก็สรุปได้ว่าหน้าที่การดูแลลูกสาวหลายๆใบ ก็ยังไม่ลดลง แต่ก็มีอีกหน้าที่เพิ่มขึ้นมานั่นก็คือการดูแลลูกชายค่ะ
โอ้โห น้องไคลได้น่ารักมากๆเลยนะคะ คุณหมอคงจะหลงลูกจนลืมกระเป๋าไปเลยนะคะ ลูกแก้วว่าถ้าไม่มีเวลาดูแลเนี่ยส่งมาทางนี้นะคะ ยินดีรับดูแลกระเป๋าให้ทุกใบเลยค่ะ วันนี้หมดเวลาของลูกแก้วและแพรว Society แล้วนะคะ กลับมาติดตามกันได้ใหม่เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ ขอขอบคุณด้วยนะคะ กับสถานที่ถ่ายทำสวยๆ โครงการนาราสิริพุทธมณฑลสายหนึ่งและเสื้อผ้าจาก Queen P วันนี้หมดเวลาของลูกแก้วและแพรว Society แล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ